สวัสดีค่ะ Katie Daily วันนี้ เรากลับมาพบกับ part ที่ 2 ของโปรเจกต์รีวิว 4 ซีรีส์เด็ดประจำเดือนสิงหาคมของเราค่ะ นั่นก็คือเรื่องคลื่นลมปมปริศนา หรือ TheWantedDetective ค่ะ กะทิขอขึ้นต้นด้วย Open Teaser เหมือนเดิม เขาคือยอดนักสืบอันดับหนึ่งแห่งต้าฉี ผู้ไขทุกคดีปริศนา แต่ในวันที่เกียรติยศควรจะถึงขีดสุด เขากลับถูกตราหน้าว่าเป็นกบฏ ฆาตกร และปีศาจราตรีพิโรธ 3 ปีแห่งการหลบหนี 3 ปีแห่งความแค้นที่ฝังลึก บัดนี้เขากลับมาแล้ว ไม่ใช่เพื่อความยุติธรรมของแผ่นดิน แต่เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับตัวเอง เรื่องคลื่นลมปมปริศนานำแสดงโดยหวังซินเย่ และเซียงหานจือ พร้อมทัพนักแสดงสมทบอีกคับคั่ง ซีรีส์เรื่องนี้มาพร้อมกับประโยคโปรยที่น่าสนใจมากๆค่ะ โลกนี้ไม่มีอะไรที่ถูกลิขิตไว้ มีเพียงใจคนที่เจ้าเล่ห์ มันคือเรื่องราวของอัจฉริยะที่ล่วงหล่นสู่จุดต่ำสุด และการรวมทีมของเหล่าผู้ที่มีความสามารถพิเศษ เพื่อต่อกรกับแผนการสมคบคิดที่สั่นสะเทือนบัลลังก์ ตลอดคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมทีมสืบสวนอัจฉริยะทีมนี้ถึงน่าสนใจและน่าเอาใจช่วยแบบสุดๆไปเลย เรื่องราวเปิดฉากขึ้นอย่างน่าตื่นตะลึงค่ะ ในวันที่ควรเป็นวันแห่งเกียรติยศของเซียวเป่ยหมิง รับบทโดยหวังซินเย่ ยอดนักสืบมือหนึ่งแห่งแคว้นต้าฉีผู้ไขคดีมานับไม่ถ้วน เขากลับต้องกลายเป็นนักโทษที่ถูกตามล่า และถูกทางการตามตัวมากที่สุดในแผ่นดิน เขาถูกใส่ร้ายในข้อหาที่ร้ายแรงที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ค่ะ นั่นก็คือฆาตกรรมอาจารย์ของตัวเอง และก่อการกบฏ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังถูกป้ายสีให้เป็นตัวตนในตำนานสุดน่าสะพรึงกลัวอย่างปีศาจราตรีพิโรธ จากจุดสูงสุดเขาตกลงสู่จุดต่ำสุดในชั่วข้ามคืน และต้องหลบหนีหัวซุกหัวซุนเพื่อเอาชีวิตรอด โดยมีข้อมูลบอกว่าเขาไปซ่อนตัวอยู่ที่ทะเลสาบนานถึง 3 ปี พร้อมกับความแค้นที่สุมอยู่ในอก เมื่อเวลา 3 ปีผ่านไป เปลวไฟแห่งการล้างมลทินได้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง เซียวเป่ยหมิงตัดสินใจเดินทางกลับสู่เมืองหลวง ไม่ใช่ในฐานะยอดนักสืบ แต่ในฐานะเงาที่จะเคลื่อนไหวในความมืด เพื่อกระชากหน้ากากของคนที่บงการอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมด การกลับมาครั้งนี้ เซียวเป่ยหมิงรู้ดีว่าเขาไม่สามารถต่อสู้ได้เพียงลำพังอีกต่อไป และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ นั่นคือการรวมตัวของทีมอัจฉริยะที่มีความสามารถแตกต่างกัน เพื่อสร้างเป็นหน่วยสืบสวนเฉพาะกิจที่จะมาไขคดีปริศนาต่างๆ และแน่นอนว่าคนแรกที่เข้าร่วมก็คือ จงเสี่ยวม่าน รับบทโดยเซี่ยงหานจือ ศิษย์น้องหญิงคนสนิทของเขาค่ะ เธอเป็นนักสืบหญิงที่เก่งกาจและมีไหวพริบไม่แพ้ใคร และเป็นคนที่เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของศิษย์พี่ของเธอมาโดยตลอด เธอเปรียบเสมือนหัวใจและสมองของทีม ตามมาด้วยสมาชิกคนอื่นๆ ที่แต่ละคนมีความสามารถเฉพาะทางที่น่าทึ่ง เฟิงชิงจัว เขาคือผู้เชี่ยวชาญด้านยาพิษและการชันสูตรพลิกศพ เปรียบเสมือนหน่วยนิติเวชของทีมที่มาไขปริศนาจากร่างกายของผู้ตาย หัวใต้หลง หญิงสาวลึกลับผู้เป็นยอดฝีมือด้านการแปลงโฉม เธอคือคนที่สามารถทำให้ทีมแทรกซึมเข้าไปในทุกสถานที่ได้ ทงซ่วง ผู้พิทักษ์ที่ภักดีและมีวรยุทธ์สูงส่ง เขาคือกำลังและเกราะป้องกันของทีม และคนสุดท้าย จูเก๋อขงอิน หนุ่มเจ้าสำราญผู้รักความท้าทาย เขาอาจจะเป็นสายข่าวหรือเป็นผู้ที่ใช้เส้นสายในสังคมชั้นสูงเพื่อหาข่าว การรวมตัวของทีมนี้ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มีกลิ่นอายของหนังแนว Heist Movie หรือหนังปล้นหรือหนังโจรกรรมเลยละ เป็นการรวมทีมเพื่อทำภารกิจที่แต่ละคนจะใช้ความสามารถของตัวเองในการแก้ไขปัญหา ซึ่งน่าจะทำให้การไขคดีมีสีสันและน่าสนุกน่าติดตามมากๆค่ะ เอาละค่ะ เรามาเจาะลึกถึงทีมนักแสดงที่เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของเรื่องนี้กันให้มากยิ่งขึ้นนะ เริ่มที่หวังซินเย่ในบทเซียวเป่ยหมิง บทนี้ถือว่าเป็นบทที่ต้องแบกรับความกดดันอย่างมหาศาลเลยค่ะ เขาไม่ใช่แค่พระเอกแต่เป็นศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมด หวังซินเย่จะต้องถ่ายทอดการเปลี่ยนแปลงของตัวละคร จากนักสืบอัจฉริยะผู้ผดุงความยุติธรรมในแสงสว่าง ไปสู่ชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยไฟแค้น และต้องเคลื่อนไหวในเงามืด การแสดงออกทางแววตาที่นิ่งขรึมแต่ซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้ นี่คือลายเซ็นของเขาเลยค่ะ ที่ทำให้บทนี้สมบูรณ์แบบมากๆ และจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญในฐานะนักแสดงของเขาเช่นกันค่ะ ต่อมาคือเซียงหันจือในบทจงเสี่ยวม่าน ถ้าเซียวเปยหมิงคือสมองที่ขับเคลื่อนด้วยความแค้น จงเสี่ยวม่านก็คือหัวใจที่ขับเคลื่อนด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธา เธอคือเข็มทิศทางศีลธรรมของเรื่อง เป็นตัวละครที่คนดูจะเอาใจช่วยเธอ ให้เธอสามารถดึงศิษย์พี่ของเธอกลับมาจากความมืดมิดได้ ความท้าทายของเซียงหานจือคือการต้องแสดงบทของนักสืบหญิงที่แข็งแกร่งและมีไหวพริบ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องแสดงออกถึงความห่วงใยและความผูกพันที่มีต่อพระเอก ซึ่งเธอจะต้องสร้างสมดุลนี้ให้ได้อย่างน่าเชื่อถือค่ะ มาดูกันที่ทีมสนับสนุนที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เฉินโจเย่ในบท เฟิงชิงจัว นอกจากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการชันสูตรแล้ว ตัวละครของเขายังเป็นถึงเจ้าหน้าที่ในวังหลวงที่ซ่อนความลับอีกด้วย นี่คือตัวละครสีเทาที่น่าจะเต็มไปด้วยความขัดแย้งในใจ เขาอาจจะถูกบีบให้ต้องเลือกระหว่างหน้าที่กับมิตรภาพ ซึ่งเป็นอีกปมหนึ่งที่น่าติดตามมากๆค่ะ ต่อมาคือจางหนาน ในบทของหัวไต้หลง หญิงสาวผู้เชี่ยวชาญด้านการแปลงโฉม บทบาทนี้มักจะเป็นตัวละครที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความลึกลับเสมอมา เธออาจจะเป็นคนที่เปลี่ยนโฉมหน้าเพื่อแทรกซึมไปในทุกที่ และอาจจะมีอดีตที่คาดไม่ถึง ซึ่งจางหนานที่มีภาพลักษณ์สวยคมและดูลึกลับอยู่แล้ว ก็ถือว่าเหมาะกับบทนี้อย่างยิ่งเลย และอีกสองหนุ่มที่แฟนๆรอคอย เหอลั่วลั่ว อดีตสมาชิกวง R1SE ในบทถงซวง ผู้พิทักษ์ที่ซื่อสัตย์และมีอดีตอันมืดมน ตัวละครสายผู้ภักดี แบบนี้มักจะเป็นที่รักของคนดูเสมอๆค่ะ เพราะเขาคือคนที่พร้อมจะสละชีวิตเพื่อปกป้องพระเอก และปมอดีตของเขาก็จะเป็นอีกเส้นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นะ ส่วนเติ้งข่ายในบทจูเก๋อขงอิน หนุ่มสง่างามที่รักความท้าทาย เขาอาจจะเป็นตัวละครที่เข้ามาสร้างสีสัน และอาจจะเป็นไพ่โจ๊กเกอร์ที่ช่วยพลิกสถานการณ์ในยามคับขันของเรื่องที่ทำให้พวกเราคาดไม่ถึงก็เป็นไปได้ค่ะ รูปแบบการดำเนินเรื่องของคลื่นลมปมปริศนา จะเป็นการไขคดีปริศนาต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงค่ะ แต่คดีเหล่านี้ไม่ใช่คดีธรรมดา แต่มันคือคดีประหลาดที่ดูเหมือนจะไม่มีคำอธิบาย และมักจะถูกโยงเข้าไปเกี่ยวกับตำนานปีศาจราตรีพิโรธ ทีมของเซียวเป่ยหมิงจะต้องใช้ความสามารถของแต่ละคนในการไขคดีเหล่านี้ และทุกครั้งที่พวกเขาปิดคดีได้สำเร็จ พวกเขาก็จะได้จิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆที่จะนำไปสู่ภาพใหญ่ขึ้น ของแผนการสมคบคิดที่ใส่ร้ายเขาเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ยิ่งสืบลึกเข้าไปเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งเข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริงของปีศาจราตรีและผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ซึ่งโครงเรื่องแบบนี้จะทำให้ซีรีส์น่าติดตาม และชวนให้คนดูร่วมไขปริศนาไปพร้อมๆกันในทุกๆตอนค่ะ สำหรับใครที่ปักหมุดรอซีรีส์เรื่องนี้นะ เรามาดูข้อมูลสำคัญกันค่ะ ซีรีส์เรื่องคลื่นลมปมปริศนา หรือ TheWantedDetective ความยาวทั้งหมด 36 ตอน ซึ่งเป็นจำนวนตอนที่กำลังพอดิบพอดีเลยค่ะ สำหรับซีรีส์แนวสืบสวนที่มีปมที่ใหญ่อยู่นะ มันมีเวลามากพอที่จะทำให้เราได้เห็นการไขคดีเล็กๆที่น่าสนใจไปพร้อมๆกับการค่อยๆเปิดเผยแผนการสมคบคิดโดยไม่รู้สึกว่ารวบรัดหรือยืดเยื้อเกินไป และช่องทางการรับชมอย่างเป็นทางการก็คือ iQIYI ค่ะ สามารถเข้าไปรับชมได้แล้วตอนนี้เลย และเดินทางมาถึงบทสรุปกันแล้วนะคะ คลื่นลมปมปริศนาเหมาะกับใครบ้างนะ 1. เหมาะกับแฟนซีรีส์ที่ชอบแนวสืบสวนสอบสวน ที่มีพล็อตซับซ้อนและคดีที่น่าติดตาม 2. สำหรับคนที่ชอบเรื่องราวแนวร่วมทีมอัจฉริยะที่แต่ละคนมีความสามารถพิเศษมาร่วมงานกัน 3. เหมาะกับคนที่ชอบเรื่องราวของการล้างมลทินให้ตัวเอกที่ถูกใส่ร้าย และการต่อสู้กับอำนาจมืด และ 4. แฟนคลับของทีมนักแสดงโดยเฉพาะหวังซินเย่และเซียงหันจือ รวมถึงนักแสดงสมทบที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาซีรีส์แนวสืบสวนย้อนยุคที่เข้มข้น ที่มีทีมเวิร์กที่น่าสนใจและปมปริศนาที่ยิ่งใหญ่ ปักหมุดรอซีรีส์เรื่องนี้อยู่ใน list ของทุกคนได้เลยค่ะ และนี่คือการเจาะลึกข้อมูลของคลื่นลมปมปริศนา เป็นซีรีส์ที่น่าดูมากๆ ด้วยพล็อตเรื่องที่แข็งแรงและทีมนักแสดงที่น่าดึงดูด ส่วนตัวกะทิเองอยากจะเห็นฉากที่ทีมอัจฉริยะนี้ใช้ความสามารถของตัวเอง ร่วมกันในการแก้ไขคดีสุดๆเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ รอคอยการสืบสวนของทีมนี้แค่ไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของกะทิไว้ด้วยนะ เอาละค่ะ จากเกมสืบสวนที่เราต้องรวมทีมอัจฉริยะ ในคลิปต่อไปของรีวิว 4 ซีรีส์เดือนสิงหาคม กะทิจะพาพวกเราไปพบกับตำนานของคนคนเดียวเลย ที่ต้องต่อสู้กับโลกทั้งใบ เตรียมพบกับเรื่องราวสุดเข้มข้นของการหักหลังและการเกิดใหม่เพื่อทวงแค้น ในซีรีส์เรื่องเหนือสมรภูมิ ที่นำแสดงโดยคู่ขวัญที่ทุกคนรอคอย เฉินเหลยและโจเย่ บอกได้เลยว่าดราม่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน รอติดตามชมกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังจนจบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ